เรียบร้อยแล้วครับตีมา
ไอ้ที่อันนี้มันรถแก๊งพี่
อ๋อเนี่ยรถสี่
ได้ป่ะพี่หมึก
อะไรนะ
ยาวอ่อน
ได้ไหมนี่คันนี้ไปปล้นได้ไหม
ไม่ได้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  พี่เรียบร้อยใช่ไหมครับเดี๋ยว
เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวรอโบมาแป๊บนึงโบไปไหนอ่ะ
ได้ครับ
ได้ดูทำอะไร
คือถ้าพี่วิน NOMONEY จะเข้ามา
มึงโพสหาเช่า
มันก็ต้องแบบ
โคมดากัน
เช็คกันก่อนอ่ะพี่เข้าใจปะ
ไอโฟน
ลูกรักโนหนึ่ง
เช็คอะไรครับผม
เอามันเช็คกัน
อันนี้มีหมากี่ตัว
เดี๋ยวกูโพสเอง
เปิดโหวตพี่ลืมเปิดไปแล้วเขาเปิดกันไปแล้ว เอ็งดูคนดิ
ใช่
มีเลข12ข้างหน้า
คือพี่วินอ่ะ พี่ต้องคิดด้วยนะ บางทีอ่ะ
ยังไงครับ
อะไร
ไอ้ไข่ต้มนอนอยู่อีกห้องนึง
ไปเรื่อยอ่ะมึงไปเรื่อยอ่ะ
อะไรเนี่ยรู้อะไรติดเนี่ย
เหรอพี่กาลิน
ไปกินข้าวที่ไหนมา
พี่กาลินเดี๋ยวผมยืมโคมดาหน่อยพี่มาเอาบีออดี้
เป็นไรจามทำไม
อยู่แลนด์นะพี่อยู่แลนด์
วันนี้ไปหาหมอเนาะ
โอเคพี่โอเค ไปเปลี่ยนชุดก่อนมาพี่บาอย่างนั้นนะเอฟเฟกต์ป่ะ
เออไป
ข้าวติดคอเนี่ยรู
พี่วินอ่ะอยู่ NOMONEY
ติดตรงคนเนี่ย
แล้วเขาอาจจะกำลังเข้ามาอยู่กับเรา ไปดิ
ต้มใหม่ชื่อไข่ต้มพ่อผมเรียกไข่ต้มไข่ต้มก็ไข่ต้มเลยกันคิดชื่อไม่ออกเหมือนกัน คนดูถ้าเกิดว่าคนดูจะซื้อหมาสักตัวหนึ่งอะผมแนะนำนะเว้ย ชิวาว่า แม่งโคตรติดคนอะ ติดแบบติดมากอะเป็นหมาขี้อ้อนสุดๆเลย พี่วินระหว่างรอโบมาพี่วินครับคือสล็อตคนใหม่ทุกคนตั้งแต่สล็อต36ถึง40อะพี่อยู่ไหมเนี่ย
ไอลูไปอุ้มพี่หมึกไหมนั่น
อยู่ครับอยู่
คือตั้งแต่สล็อต36จนถึง40อะมันจะมีค่าเข้าสล็อตด้วย1 ล้านคือทุกคนจ่ายหมดเลย จะมีระยะเวลา2 อาทิตย์ในการจ่าย ไม่ใช่ว่าเก็บเลยใช่ครับพี่อันนี้พี่โอเคใช่ไหม
โอเคครับไม่มีปัญหาครับ
ได้ครับได้แล้วก็เดี๋ยวผมต้องทวงไอ้สล็อต4คนที่เหลือด้วย มันยังไม่ได้จ่ายเหมือนกันน่าจะครบละบางคนใช่ไหมเสือเฉินไปปล้นปะ
ไปดีพี่
เสียงดูเยิ้มๆมาเป็นไรอะ
เมา
<laughs> อันนี้เฉินมึงคุยกับพี่เขาดูเนี่ยหัวหน้าแก๊ง NOMONEY จะมาอยู่กับเรา
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับชื่อวินครับผม
พี่วินเหรอครับพี่จะมาเข้ากากีนังเหรอครับ
ไปนอนไหม
อันนี้ผมเพิ่งเคยเจอพี่อะทำไมพี่ถึงอยากเข้าครับ
ก็แบบอยากแบบเข้ามาลองเล่นดูแล้วครับว่าที่นี่มันเป็นยังไงครับอยากรู้ อะไร
ลูก้าเป็น
เริ่มต้นจากศูนย์ครับ
ชิวาว่าครับชิวาว่า
อยากลอง ดูว่าเล่นแก๊งที่นี่เป็นไง
พอพี่ได้แนวทางพี่ก็จะเอาไปพัฒนาของ แก๊งพี่ใช่ไหมครับพี่
ถ้ามีโอกาสครับถ้ามีโอกาสครับใช่ครับ
แต่ได้สักพักเลยเขาแบบไม่ขึ้นแก๊ง
อีกสักพักนะฮะ
โอกาสของพี่นี่ก็คือกลับแก๊งเหรอครับ
นะครับต้องดูแบบ น้องๆด้วยครับว่ามันไหวกันหรือเปล่า
แล้วถ้าระหว่างทางแบบ ระหว่างที่แบบเดินทางอยู่แล้วมันไปเจอแก๊งพี่อย่างเงี้ยพี่จะทำลงเหรอ
ยังไงครับแบบไปเจอแก๊งผมเหรอ
ไปสะดุดแก๊งพี่อย่างเงี้ย ตอนที่แบบแก๊งของพี่กำลังเจริญเติบโตครับ
อืม ผมทำลงไม่รู้ครับแต่ว่าน้องๆผมมันเอาผมแน่ครับ
อ้าว
มันกระทืบผมอยู่แล้วครับพวกนี้มันอยากกระทืบอยู่แล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นก็
เชิญเราเล่นกับเขาด้วยไหมพี่ว่าในพี่ไม่รู้ skill หนึ่งหนึ่งเป็นไงแต่ตอนเล่น teamfight เล่นดีเล่นดีเลย
โหพี่ถ้าพูดตรงๆอ่ะคือตัวเบาอ่ะตอนเนี้ยพี่ผมแบบ
เบาๆเลยเหรอ
ใช่พี่มันแบบ
อืม
มันของมันดิฟอ่ะ
เข้าใจเข้าใจเนาะ
แต่ได้พี่ได้ครับพี่เล่นอะไรอ่ะ
เขามีหมดเลยมีดไม้
เล่น
แต่ว่าเอาไว้หลังเข้าแก๊งดีกว่ามึงรอให้มึงหายก่อนรอให้มึงแบบว่าหายเมาก่อน
เล่นได้ครับแต่เล่นไม่ได้เล่นเก่งครับ
ตอนนี้ก็ได้พี่ผมเล่นได้ผมพูดไปงั้นแหละ
เอาดี
ใช่
แต่กูขี้เกียจเข้าเทคนิคกับมึงตีตรงนี้แล้วปะ สักสองวิน
อ่ะงั้นละค่อยก็ได้ครับพี่ผมรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่อยู่โทษที
ผมจะไปชมไฟใหญ่อะครับ ผมได้ข่าว
มาดิพาเข้าแก๊งดิป้า
มาสมัครเข้าแก๊งกากินังครับ
แหม
สวัสดีครับบอตี้น้องเบิร์บ
ออตตี้ เอ้ยเออพี่แล้ว ผมลืมถามเลยว่าพี่
พี่หมึก
เป็นผู้เล่นสายไหนนะเป็นสายฟาร์มมือหรือว่าเป็นแบบกาชาด้วยอะไรเงี้ย
สายฟาร์ม
ส่วนส่วนมากส่วนมากกาชาครับ
มือครับ
อ๋อโอเคงั้นคล้ายๆผม ได้ครับได้ ผมไม่ต้องถามหรอกว่าเติมเท่าไหร่เพราะว่ามีขนาดนี้ละ
สายฟาร์มมือ
ได้ปะ
สายฟาร์มมือ
ป้า
อันนี้แบบ
มี
คือเขาผ่าน
ขับรถแต่ไม่มีรถ
จุ๊บจิบลง
อะไรนะ
เออมิมี่เอาครีมไหมพี่มา
ให้ test ไก่มือไม่ test ไก่อะไรละ
จุ๊บจิบจุ๊บจิบลงก่อนโอเค เอาเขาลงไปไหนวะ เอามึงวะเข้าแก๊ง วินมาวินมา
โอเคเอามาพี่วินมา
เอ้าพี่นี่คือพี่เขาจะเข้าแก๊งเหรอ
ใช่
ใช่
Let's get it
ต้องมีคุยอะไรบ้างล่ะ
ใช่ครับ
อ๋อตีเข้าแก๊งใช่ไหมหมึก
ใช่ใช่ อาร์ตี้เมื่อไหร่จะกลับมาอยู่ด้วยกันนะพี่จะเอาโนรินมาอยู่ด้วยเลยนะ
เออดิวนี้ผ่านหรือยังฮะดิวนี้
ผ่านถ้าโนรินผ่านอาร์ตี้จะกลับมาเหรอ
<laughs>
ใช่จะตีแล้วเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ อุ้ยชนชน
ก็ครับก็ครับ
I'm so sorry
เออพี่วินอีก2 วันมีตีนะพี่
อืมพอทราบแล้วครับ
โอเค พี่ว่างเล่นยาวๆใช่ไหมพี่
มีตี
ว่างครับว่างว่างยาวครับ
ด้วย
โอเค
ช่วงนี้ซาเวียไม่มีตีนะครับ
แหม
<laughs>
ก็คือผมจะบอกว่าเวลาแก๊งอ่ะ คือตั้งแต่เวลาทุ่ม 20จะมายืนรวมกันที่ land ก็คือจะรอไปเล่นธนาคารอะไรเงี้ย แล้วก็เวลาแก๊งจะจบตอนหลัง
ใช่
airdrop เที่ยงคืนครับ แต่ว่าช่วงเนี้ยเราเป็นช่วงที่เราว่างเพราะว่าคนที่อยู่ในคู่ airdrop เราอ่ะ
ใช่
เขาตีกันเองไง
ใช่เราก็จะเก็บทุกอย่างครับ เราก็จะ
ใช่เราก็เก็บทุกอย่างเราไปงัดร้านเราไปนู่นไปนี่ไปนั่นแทนพี่
ใช่
ได้ครับ
แล้วเราก็จะออกงานกันครับวันนี้
ใช่ วันนี้ก็จะออกปล้นกัน
ฮิโรชิเขาตอนพวกผมเข้าประเทศมาใหม่เขามาแทงน้องผมพอดีเลย
ว้า
อุ้ย
ว
เขาเริ่มแล้วว่ะโป้เอาบัตรมาแล้วใช่ปะอ๋อมันใช้แค่บัตรเข้าแก๊งใบเดียวนี่ว่ะ
ก็เดือด เออจะมาเข้าแก๊งเดียว
เอาพี่ไปปล้นแล้วน้องจะไปด้วยได้ไหมเนี่ย
ไปได้ ไปไม่ได้
แบบนี้ก็มันสิครับ
สภาสวัสดีครับมาเอาคนเข้าแก๊งครับ
ครับ คนนี้เหรอ
ว้ายตัวตึงทำให้ด้วยใช่ครับน้องเบลนี่
แทนสล็อตซีนะครับซีเรียส
แทนทอสใบแดงครับ
อ้าว
มีแผลติดตัว อ้าวเมื่อกี้มีคนบิดมาเหรอไหน โอ้
เมื่อไหร่ผมจะได้เข้าอะครับพี่
โอ้พระเจ้า ขอบคุณครับขอบคุณครับไซมอนขอบคุณ500 bit ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหเสียไซมอนของเรา ไซมอนท่อแพ้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ มือเป็นกลิ่นไอ้รูเลยอะ ไอ้ม่วงขอบคุณมาก1 bit น้องชายพี่ขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณพี่โลมาที่สุดนะครับขอบคุณมากครับ1 bit เหมือนกันขอบคุณครับขอบคุณน้องฮาร์ป10 bit ครับผมขอบคุณมากครับ จิ๊กซอว์รอเข้าอยู่รอให้มันปลดใบก่อน พี่โดแกไปไหนอะพี่โดนัทสุราษฎร์ธานีอะ พรุ่งนี้เข้าสล็อตนะ ไอ้วา น้องวา <laughs>
ฮัลโหลพี่มึงอยู่ไหมคะ
ครับ
พี่โบ พี่โบได้ยินเบลปะ
เห็นปะ น้องวาบอกว่า โอเชพี่ต้องดูไอ้แดงดีนะ ห้ามสาวมายุ่ง
ได้ยินแล้วค่ะได้ยินแล้ว
ครับ
สวัสดีครับสภาขอซื้อเพลง
ใช่ใช่
ดับไปหมดเลยนะโดนรีสคริปต์ เรียบร้อยครับ
โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไอ้แดงบอกว่า
ครับ
พรุ่งนี้เข้าทีเดียวเลยนะง่วงแล้วเดินทางไกลครับได้ยินไหมครับน้องเบล
รีหูมึกรีหู
ไอ้โบโคตรทะลึ่ง
ไม่ได้รีหูหน่อย
ทะลึ่งจัดเลยอะ ฮัลโหลครับได้ยินไหม
โอเคได้ยินแล้วค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พูดแล้ว
โอเคขอบคุณครับน้องเบลขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พี่ดูเท่ไหมร่างเนี้ย
ฮะ
ดูเท่ไหมร่างเนี้ย
เท่ทำไมกิฟดูเยอะจัง
อ้าวให้มันน่ารักไงแต่ออกไปออกปล้นนะ
ไปด้วย
เออไปป่ะไปไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาขอโทษ
หนูแบบว่าดูไม่น่ากลัวพออ่ะ
น่ากลัวเลยเนี่ยพอใส่เนี่ยก็เป็นปีศาจแล้วเนี่ย
เป็นปีศาจหน้ากากนรกก็เหรอ
ใช่ปีศาจหน้ากากนรก
เพื่อนหนูเขาขยันขึ้นไหม
ขอบคุณครับ
นั่นดิ ยังไม่เจอมันเลยวันเนี้ย
เห็นเขาฟาร์มทุกวันเลยมั้งเห็นเขาบอกเขาเช่ารถ500 โลหนูไปด้วย
เช่า500 โลไปด้วยแต่มันน่าได้ถือไหมน่าสัก2-3 วันนี้ไม่น่าเกินน่าได้ถือละ เดี๋ยวเจียดเงินแก๊งออกไป แล้วเบลเชียร์คู่ไหนอะ ถ้าสมมติไม่พูดในร่างของสภา เชียร์คู่ไหนเชียร์ไม่ใช่เชียร์คู่ไหนเชียร์ไหน ที่ลง SMD ไฟแรกชนะไปล้านหนึ่งแล้วก็ลงว่าเขาชนะไปอีกล้านหนึ่ง ทั้งที่พี่ไม่เคยเล่นพนันมาก่อนเลย
อันนี้นะความคิดเห็นเลยนะ ที่ไปดู airdrop ลูกหนึ่งตลอดอะ แต่มันเห็นเขาเล่นเก่งขึ้นเยอะมาก
ๆใช่ แต่ในมุมของพี่อะ ที่เคย fight กับ SMD แล้วก็ Diamond Head อะ ถ้าพูดตามตรงอะ SMD อะกลืนยากกว่า พี่ก็เลยแทง SMD ไป
ได้ยินว่าไงแคม
ถ้าในวง fight เบลว่า สีดำ
เองเช็คชื่อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เขาแบบ
ใครวะ
เขาเก่งมากๆแต่ก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าสีขาวเขาก็เก่งขึ้นเยอะมาก
ก็ถูก
ใช่ไหมเผื่อมีคนเอาไป
50-50 อะ น่าดูจริง
หนูก็เลยแบบว่าตัดสินใจไม่ได้เหมือนกัน
ได้พี่จะพาคนใหม่เข้าแก๊งก่อนไว้เจอกัน
โอเคครับ
โอเคครับ กูมาแล้ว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 
มึงเร็วๆค่อยตีกันเลย
ครับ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 
ไป มึงโทรไปหาบอย